สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนปั๊มนะครับ ติดตามแฟนเพจ Facebook นะครับขั้นตอนแรกนะครับก็ให้มาหน้า Google นะครับ แล้วก็ให้เข้าสู่เว็บไซต์นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ search คำว่า u โฟร์ panel ได้เลยนะครับอพอ search เข้ามานะครับ ก็จะเจอเว็บเป็นตัวแรกแบบนี้เลยนะครับให้ทุกคนคลิกเข้าได้ได้ได้เลยนะครับ พอคลิกเข้ามานะครับ จะเจอหน้าตาเว็บไซต์นะครับ เว็บปั้มไลค์ปั้มติดตามนะครับ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ ส่วนใครนะครับที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับ มาตรงสมัครสมาชิกนะครับ อพอกดเข้ามานะครับ ก็จะมีชื่อผู้ใช้ใส่นะครับ อีเมลนะครับรหัสผ่านนะครับ ยืนยันรหัสผ่านนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนทั้งสี่ช่องนี้นะครับ และอย่าลืมติ๊กถูกด้านล่างตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วกดสมัครได้เลยนะครับอพอกดสมัครเสร็จแล้วนะครับก็ให้ทุกคนลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับ อ่ะตอนนี้ผมมาเข้ามาสู่หน้าตาเว็บไซต์นะครับ u โฟร์ panel เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านตรงกลางนี้จะมีแยกเป็นหมวดหมู่แบบนี้เลยนะครับ ให้ทุกคนเลือกใช้นะครับ ใช้งานง่ายนะครับ จะมี Facebook นะครับ YouTube TikTok ไอ จี นะครับ แล้วก็อื่นๆมากมายเลยนะครับ การเพื่อนๆเลือกใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาใช้เป็นของ Facebook ให้ดูนะครับ ให้คลิกที่ Facebook นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงหมวดหมู่นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาเลยนะครับ มาตรง นี่นะครับ Facebook ติดตามแฟนเพจนะครับ ก็เลือกได้เลยนะครับ เลื่อนลงมานะครับ ตรงบริการนี้นะครับก็ให้ทุกคนเลือกใช้บริการที่ทุกคนต้องการจะใช้ได้เลยนะครับ ราคาก็จะแตกต่างกันไปนะครับเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาเลือกใช้บริการตัวแรกนี้เลยนะครับ และอย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนสั่งซื้อด้านขวาตรงนี้กันด้วยนะครับ อันนี้ส่วนของลิงก์นะครับ ก็ให้มาที่หน้า Facebook แบบนี้นะครับ อ่าแล้วก็ให้เลือกเพจนะครับอ่าเดี๋ยวผมก็อยู่หน้าเพจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้คัดลอกลิงก์ด้านบนนะครับ อ่าตอนนี้ยอดติดตามเพจก็มีอยู่ศูนย์คนนะครับ เดี๋ยวมาดูหลังปั๊มเสร็จนะครับ ก็ให้นำลิงก์มาใส่ได้เลยนะครับ ปริมาณนะครับขั้นต่ำนะครับสิบ อ่ะสักครู่นะครับ หนึ่งร้อยติดตามแฟนเพจนะครับ เดี๋ยวนี้ผมจำลองสักหนึ่งร้อยให้ดูนะครับ ค่าบริการก็ยังไม่ถึงหนึ่งบาทด้วยซ้ำนะครับ ก็ถือว่าถูกมากๆเลยนะครับให้ทุกคนกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ อ่ะพอกดสั่งซื้อนะครับ ทางเว็บจะแจ้งนะครับ ระบบได้รับการสั่งซื้อของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้มาแจ้งกับทุกคนเลยนะครับ ว่าได้รับการสั่งซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะรหัสด้านล่างตรงนี้นะครับ ถ้าใครเกิดปัญหานะครับ ยอดไม่ขึ้นหรือยอดขึ้นช้านะครับ ก็นำเลขนี้ไปแจ้งกับแอดมินได้เลยนะครับ นะครับ มาดูที่ประวัติการสั่งซื้อกันต่อนะครับ จะเป็นการสั่งซื้อที่เพิ่งซื้อไปนะครับ ก็จะมีสถานะแจ้งบอกนะครับ ว่าตอนนี้ทางเว็บไซต์ทำงานไปถึงไหนแล้วนะครับ อ่าตอนนี้ก็รอดำเนินการอยู่นะครับ ในช่วงรอดำเนินการนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายทางเว็บไซต์นะครับ ว่าใช้งานยังไงนะครับ หรือมีอะไรบ้างนะครับ เติมเงินนะครับ ช่องทางการเติมเงินจะมีสี่ช่องทางเลือกใช้นะครับ จะมีสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะครับ TrueMoney Wallet นะครับเหรียญคริปโตต่างประเทศนะครับ นี่นะครับ แล้วก็อั่งเปา Wallet นะครับก็ให้ทุกคนเลือกใช้บริการเติมเงินตรงนี้ได้เลยนะครับ บริการเติมเงินนะครับ ก็จะมีโบนัสให้ด้วยนะครับนี่นะครับโบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเติม หนึ่งพัน ขึ้นไปนะครับ มาดูที่บริการกันต่อนะครับ บริการนะครับจะมีหลากหลายบริการให้ทุกคนเลือกใช้เลือกดูผ่านทางนี้ได้เลยนะครับนี่นะครับจะมี Facebook นะครับ YouTube TikTok ไอ จี นะครับแล้วก็อื่นอีกมากมายเลยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเลือกใช้ได้เลยนะครับหรือใครจะคลิกดูตรงคำอธิบายด้านหลังแบบนี้ก็ได้นะครับพอคลิกเข้ามานะครับ ก็จะเจอข้อความแจ้งอยู่ด้านในนี้นะครับ หรือว่ากดสั่งซื้อผ่านทางนี้ก็ได้นะครับ แนะนำเพื่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากมีรายได้เสริมนะครับ ก็เพียงแค่คัดลอกลิงก์ด้านซ้ายแบบนี้นะครับ และส่งต่อไปให้เพื่อนนะครับ ก็จะได้รับอัตราค่าคอมมิชชั่นกันด้วยนะครับ ตัวช่วยเหลือนะครับ ถ้ายอดใครไม่ขึ้นนะครับ หรือว่ายอดขึ้นช้าหรือทำไม่เป็นนะครับ ในส่วนนี้ก็เป็นการทักหาแอดมินผ่านหน้าเว็บไซต์เลยนะครับ แจ้งเรื่องแจ้งปัญหาผ่านทางนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมกลับไปดูเลยแล้วกันนะครับว่า ตอนนี้ยอด ติดตามขึ้นอย่างนะครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมกด refresh นะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น สิบสี่ คนแล้วนะครับ ก็จะทยอยขึ้นเรื่อยๆจนกว่ายอดจะครบเลยนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับก็ขึ้นมาเป็น สิบเจ็ด คนก็ขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ยอดขึ้นครบเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ยอดติดตามเพจก็ขึ้นมาครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่ผมตัดไปไม่นานนะครับ ไม่เกิน หนึ่งถึงสอง นาทีก็ขึ้นมาครบแบบนี้เลยนะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับ สนใจนะครับ จะปั้มติดตามแฟนเพจ Facebook นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ไว้ใต้คอมเมนต์นี้ให้นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ